นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมพุ ทธัสสะ เดิม บัดนี้ นะสุภฤกษ์เบิกฟ้า อากาศแจ่มแยงตา สักกุณาแนวนกเซินบินไปทั่ว โยมอย่ามัวเหงาง่วง ดวงหทัยให้ซอยซื่น สมมโนราบรื่นกะโยมท่าน จงลาฟัง มื้อนี้เป็นมื้อตั้งวันแม่นมงคล สาธุชนเตรียมใจ ใฝ่มางานรวม ฉันผู้มาแสดงแล ตามกระแสนอใจสร้างนะ บางคำผิดพลาดพลั้งอภัยไว้ว่าแน่ดี จับปากกาแล้วบนเพื่อขีดแต่งลงหนังสือ นะ คำใดคือกะอาจดี คำบ่คือกะย่อน้อม สาธุชนผู้มาล้อมต่างมีใจขันเป็นหนึ่ง เพื่อสิย่อระลึกถึง คุณความดีพ่อท่านเจ้าคุณแท้ จังลางมา ม แนวบูชากะมีพร้อม ไทยทานกะเตรียมส่ง สมประสงค์เลิศแล้ว ยอแก้วยื่นถวาย โยมมาหลายต่างค่ายบ้านอื่นและเมืองอื่น น้อมถวายบูชาคุณ ผู้เพิ่นมีคุณล้น ไผกะลือโจนจน บารมีองค์หลวงพ่อ ศิษย์ขอยอแต่งไว้ถวายน้อม พ่อเจ้าคุณ บุญนั้นหลายมากล้นเอกหนึ่ง ยโสธร พระเดชพระคุณ พระราชสุตาลงกรณ์ ฝ่ายงานศึกษานี้นะ บรรยายมาถึงนี้ ขอเซาทีไว้นี่ก่อนนะ ก่อนหน้ามีจั่งสอนประวัติท่านนะ ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ ทุติยะถ้วนสอง ลองเจ้ามาฟังแล เสียงแหล่แหล่ที่เอื้อนส่ง ใจประสงค์ต่อตั้งถวายน้อม ว่าเอ่ยเสียง บ่กล่าวยาวย่านคลาดเคลื่อนประวัติท่านองค์เถรนะ มหาเถรอาจารย์ พ่อเจ้าคุณคนเอิ้น ฉันสิเตือนประวัติท่าน ธรรมทานเผยแผ่ ดอชอเดือนเที่ยงแท้ คงสีนั้นหากแม่นนามนะ ร้อยเอ็ดเด้อดังดาม จังหวัดตั้งว่ากอกาย เมยวดีเขตค่าย อำเภอบ่อนนอนหนาว บ่อนพักเซาจริงจัง น้องเดินเด้อกะโยมเจ้า รนะโยมพ่อจานเขียนเท่า ชาวเฮาให้จำจือคือบิดาพ่อท่านถนอมเลี้ยงเบิ่งเยียง คงสีขอบอกแจ้งสกุลแห่งวงศา นะ ส่วนมารดาคือเมเงินผู้อุ้มคันอุทรทอง22 วันตามสุขหันขันเลิกแสนประเสริฐเที่ยงเท แย้งพื้นสองงาม 25 2485ดังดามจำได้คักบ่ลืมลงนะพฤษภาเดือนปูงกะเมนยามฝนเท นะ ขึ้น8 ค่ำเดือน 7แน่ตามประวัติเพิ่นบอกเรา ปีมาเมียหงเมาน้ำมาเลียนไว้ การศึกษาเพิ่นก็ได้ประถมสี่ตามเกณฑ์ใหญ่เอ้ยโอ้ย เป็นพอเข็นความทุกข์ยากนำสมัยนั้น นะ ในเดือนก็เลยผ่านทำเพียรพ่อกับแม่ เลี้ยงพ่อแม่พี่และน้องการงานนั้นก็มันหลาย21 ปีล่วงใหญ่เป็นนมพอสมควร คิดทบทวนหัวเนิกบวชแทนพระคุณเจ้า นะ พุทธิสามก็เลยเข้าบรรพชาถือผ้าไหม เมษาเป็นเดือนใดอี เมษาเป็นเดือนใดของผ้านั้นแพ้ภาย2506 ปีย้ายออกจากเพศคันลือหานนะ มาทำเพียรจิตวัตรสร้างทางเมื่อเมืองฟ้า ขึ้น10 ค่ำเดือน 5ปีถอนากะโยมทานปีถอดื้อพี่น้องน้ำนี้กะตายน้อ ร วัดสว่างอรุณพออยากฟ้อนบ่อนนอนใหม่ทางสงนะ ต่อชุมพรคือตำบลเมยวดีอำเภอโพนนะ ร้อยเอ็ดจังหวัดคืนน้ำนี้ได้ก้าวขาน พระครูนิคมคณาจารย์ผู้นางอุปสา นะ สิริธรรมโม ชายาใดของไตนั้นงามยิ่งหลวงพ่อเฮาบ่ได้อีนิ่งทั้งกรรมฝ่ายวิชา พ่อเจ้าคุณเพิ่นเก่งกา ตีโทเอกนักธรรมหลวงนะ สิบประโยคเป็นดวงเอิ้นมหาเดือนใด บูรพาภิรามก็เลยให้ ผู้ทำบาลีพร้อม2512ผู้ใหญ่แท้ โรงเรียนนั้นว่าต่อมา พัฒนาบ่ได้อีสาอีกหนึ่งในจังหวัดนะ บูรพาภิรามเห็นชัดว่าพอดีสุดยอดเป็นพอผลงานใด วงการท่านผู้ใหญ่ คณะสูงเพิ่นก็ได้ เล่งพ่อมหา นิมนต์มาบ่ได้สา ฎีกาทรงถวายมอบชอบบ่ชอบก็ต้องย้ายพอขินท่านบ่ปีน ยโสธรเป็นบอนเน้นสายมูลเด่นเน้นดี นะ ตรงกับปีพ.ศ. 2528พ่อเจ้าคุณนั้นมาพี นะบูรพารามใต้บอนนี้ซื่อดี นั่นนำคองแต่หากห่างญาติพี่น้องบ่เคยคุณแก่นผู้ใด พระมหาเดือนตอนนั้นเพิ่นก็เลยเล็งได้เล็งใส่วิชาการ นะ พัฒนางานเอกการศึกษาเท ผู้ ใดมีใจแน่มาเลยบ่ขาดทาง มอบวิชาตลอดเจียงการงานบ้านสร้างปูน วินัยสงฆ์บ่ให้บุญดีเด่นทางใจนะ ถืออภัยเป็นหลัก ฝากฟูมดอกความรู้ อยู่ต่อมากะดังสู่ มหาเดือนนั้นเก่งนะ พัฒนาโตเก่ง คณะสงฆ์เขตนี้ ย่อไว้ที่ควร พระครูสัญญาบัตรตลอดล้วน เจ้าอาวาสก็พอใจ รองอำเภอเร็วไว อีกบ่นานก็เลยเลื่อนนะ ผ่านปีเดือนมาได้ เจ้าคุณใหญ่รองอำเภอ สั้นนี้หายากยิ่ง ความเป็นจริงนั้นดีขึ้น ความเป็นจริงนั้นดีขึ้น สูงสั้นว่าไฟสูง 2549 พอเจ้าคุณได้อีเป็นองค์ รองเจ้าคณะจังหวัดนะ ยโสธรเห็นชัด พอดีนั้นคนยอง คนทั้งผองแซวคืน พัฒนา นอโตอย่าง ลูกศิษย์หลายต่างบ้าน พระคุณท่านได้สั่งสอน สำนักใหญ่นอพี่อาพร้อม ครูเด่นนักเรียนดีนะ ฝูงประชาชาวชี รวมกันบำรุงด้วยนะ ประโยค ป.ท. 9 สอบได้หลาย หวานปานกล้วย หลายดีหนอ โอ้ เกินสิกล่าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กะมีแท้ว่ามากหลาย พ่อเจ้าคุณ ผู้เพิ่นเป็นหัวหน้าค่าย เอกหนึ่งยโสธร พระเดชพระคุณ พระราชสุตาลงกรณ์ ชื่อนามดินสถาน ขอรายงานแต่เพียงย่อ ประวัติองค์หนอหลวงพ่อ ควร บ่ควรแล้วก็ขออภัยไว้ว่าแน่เด้อ โยมเอ๋ยโยม 79 ปีแล้วเด้อ อายุท่านองค์เถรนะ 58 นอเป็นเกณฑ์ พรรษาเถรองค์เฒ่า น้อมถวายพระคุณเจ้า สักการนอหลวงพ่อ ศิษย์นบมือขึ้นจ้อก่อ ย่อไว้ใส่เศียร วัฒนมงคลบ่คลาดเคลื่อน เตือนต่อทางใจนะ ขอพลานามัย อายุยืนเต็มที่ วรรณะสีผ่องแผ้ว แววใสนอสดชื่น ดวงมโนราบรื่นดีล้วนแจ่มงาม โยมผู้ไหลลำเข้า ก็ให้ได้ดอกสมดัง อย่าสิมีพลาดพลั้งพรข้าได้ส่งแถม แนมไปไสกะยิ้มแย้ม สอดส่องคันสายตานะ มีฐานะเงินสาด อีกทองกะมีล้นนะ สาธุชนมานี่ ฉันดีใจได้พ้อท่าน อวสานทรงแล้ว ขอย่อไหว้นะ พ่อเจ้าคุณ พ่อเจ้าคุณ นอนเด้อ